ต้นกล้าพันธุ์ใหม่วันนี้เดียนำคุณผู้ชมมารู้จักกับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลา ที่มีความขยันและมีไอเดียต่อยอดธุรกิจจากครอบครัว จนกลายเป็นเจ้าของกิจการร้านขนมปังชื่อดังในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวค่ะ นายอับดุลฮากิมอะมะ หรือน้องกิม อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการประเมินทางการศึกษา เป็นเจ้าของกิจการร้านขนมปัง Unloose ขนมปังปิ้งยอดฮิตในหมู่วัยรุ่น ที่มีไอเดียต่อยอดธุรกิจมาจากพี่สาว ซึ่งจากเดิมพี่สาวเปิดร้านขายเบเกอรี่ น้องกิมจึงเสนอความคิดเห็นอยากจะเปิดร้านขายขนมปังปิ้งไส้ทะลักเป็นของตนเอง จึงได้แรงสนับสนุนจากพี่สาว จัดตั้งเป็นร้านขายขนมปังปิ้งชื่อร้าน Unloose อย่างที่ทุกคนรู้จักค่ะ
ครับในส่วนของสูตรขนมปังนะครับก็เป็นสูตรของพี่สาวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่สาวเนี่ยขายเปิดร้านขนมปังอยู่แล้วนะครับก็เลยเป็นสูตรของพี่สาวนะครับรวมไปถึงไส้ต่างๆนะครับขายตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ฐานลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกค้าเก่านะครับที่เข้ามาอุดหนุนของเราอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีลูกค้าตามโซเชียลมีเดียบ้างไม่ว่าจะเป็นติดตามจากเพจของร้านหรือเพจจาก ของสื่อต่างๆที่เขามาทำสื่อบ้างนะครับก็มีลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามาบ้างครับ ตอนนี้ก็มี2สาขาด้วยกันนะครับก็คือ1อยู่ที่จังหวัดยะลานะครับอยู่ที่ตลาดเก่าศรีรถ1นะครับแล้วก็สาขาที่2ครับอยู่ที่ปัตตานีนะครับก็อยู่ที่ถนนสายมอปัตตานีแถว ตรงข้ามโรงเรียนสาธิตนะครับ
ร้านขนมปังปิ้ง Unloose นอกจากจะเป็นอาชีพที่ทำให้น้องกิมได้มีรายได้สามารถเลี้ยงดูตัวเองในช่วงที่กำลังศึกษาอยู่ น้องกิมยังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆคนสนิทได้มีงานทำด้วยการร่วมมาเป็นพนักงานในร้านขนมปัง Unloose เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวต่อไปค่ะ
ก็เชิญชวนเพื่อนเข้ามาทำงานนะครับก็ถือว่าช่วยกันแล้วก็จะได้เพื่อนก็จะได้มีรายได้ผมเองก็จะได้ มีรายได้ด้วยครับ ครับในส่วนของอนาคตครับก็อยากพัฒนา 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1 ขยายสาขานะครับหลักๆก็ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับอยากพัฒนาเป็นแบบแพ็กเกจ Family เลยครับก็คือสามารถนำกลับไปปิ้งที่บ้านได้นะครับยกตัวอย่างเช่นวันไฮรายออะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถนำแพ็กเกจ Family เนี่ยไป enjoy กันที่บ้านไปปิ้งกันเองที่บ้านไปกินกันที่บ้านเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างที่3ครับก็อยาก พัฒนาเป็นในรูปแบบของ Unloose Pop-up Store นะครับอย่างเช่นงานวัฒนธรรมเราก็จะมี Pop-up Store เข้าไปขายใน งานของวัฒนธรรมหรืองานกาชาดอะไรเงี้ยครับก็จะมีการไปตั้งบูธหรือ Pop-up Store ของร้านขนมปัง Unloose ในงานนะครับ ครับก็สำหรับร้านนะครับก็สามารถที่ใครนะครับที่อยู่ในจังหวัดยะลานะครับก็สามารถที่จะมาอุดหนุนร้านขนมปัง Unloose นะครับที่ตลาดเก่าศิโรรส1นะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในจังหวัดปัตตานีนะครับก็ มีสาขาด้วยเช่นกันครับอยู่ที่ถนนสายมอนะครับทั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อมาได้ทางเพจของ Unloose ขนมปัง Unloose ก็ได้เช่นกันครับ
คุณผู้ชมคะ น้องกิมเยาวชนต้นแบบที่มีความขยัน สามารถสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองได้ตั้งแต่ในวัยเรียน สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว ทั้งธุรกิจของน้องกิมยังได้รับผลตอบรับที่ดี มีชื่อเสียงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เดียเชื่อว่าต้นกล้าพันธุ์ใหม่ในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่มีความตั้งใจ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ขอให้ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ